สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ The Rainy of Thailand นะครับ และวันนี้เราจะมาคาดการณ์สภาพอากาศวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เราจะมาคาดการณ์เกี่ยวกับปรากฏการณ์เอนโซนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเดือนตุลาคมนั่นเอง ก็นะครับที่เราเห็นในภาพนะครับ ก็คือปรากฏการณ์เอนโซนะครับ ณ เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็เขาจะตั้งที่ไว้ที่ ลบ ศูนย์จุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า นะครับ ที่ว่าจะเข้าสู่ อ่า เอนโซ ไปทาง เอลนีโญ ลานีญา หรือเฟสกลางนั่นเองนะครับ ก็ขณะนี้นะครับ ในเดือนตุลาคม การเข้าสู่ ลานีญานั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ อ่า เปอร์เซ็นต์การเกิดตอนนี้อยู่ที่ร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือร้อยละหกสิบ นั่นเอง ก็ทำให้ อ่า พื้นที่ในแถบ อ่า กำเนิดลมค้าตะวันออกเนี่ย เขามีอุณหภูมิน้ำทะเลที่ต่ำลงมากกว่า ศูนย์ ลบ ศูนย์จุดห้า องศานะครับ ก็นั่นคือการเริ่มสู่สภาวะลานีญานั่นเองนะครับผม ก็ในแผนภาพนะครับ เดือนกันยายน ตุลาคม และพฤศจิกายน อัตราการเกิดอยู่ที่ร้อยละหกสิบนะครับ แล้วก็ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม อัตราการเกิดอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบนะครับ และก็จะแรงขึ้นสุดในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ พฤศจิธันวามกราอัตราการเกิดทะลุไปที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นพอเข้าเดือนมกรานะครับ อัตราการเกิดกลับมาลงมาเหลือที่ร้อยละเจ็ดสิบนะครับ ธันวามกรากุมภาเนาะ แล้วก็เดือนมกรากุมภามีนาเนี่ย อัตราการเกิดก็กลับมาอยู่ที่ร้อยละหกสิบนะครับ หลังจากนั้นในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ อัตราการเกิดเขาก็ลดลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ร้อยละสี่สิบห้านะครับ หรือครึ่งเดียวนะครับผม จากนั้นเข้าเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่มเข้ากับสู่เฟสกลางนะครับผม แล้วก็เดือนพฤษภามิถุนาในปีหกแปดนะครับ ดังนั้น ในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ก็จะเข้าสู่สภาวะลานีญานะครับผม อ่า เข้าลานีญาในช่วงที่เป็นฤดูหนาวของตอนบนของไทยเนี่ย มันจะมีผลอะไรล่ะทีนี้ ใช่ไหมครับ เราก็อยากทราบใช่ไหม เพราะว่าปกติลานีญามาก็ต้องมาในฤดูฝนสิ ถ้าจะให้ฝนดีใช่ไหมครับ แต่ว่ามันไม่ทันแล้วในขณะนี้มันเข้าสู่ประมาณตุลาและมันก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวและในไทยตอนบนก็โดนความกดอากาศสูงแผ่ลงมาเป็นระยะระยะ ทำให้ความชื้นหายไปหมดนะครับ ก็จะมีผลแน่นอนครับ ก็คือทางภาคใต้เนาะ ภาคใต้เนี่ยเขามี อ่า ทะเลอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ทะเลจีนใต้เนาะ ซึ่งอารมณ์ตัวทะลมค้าตะวันออกเนี่ย เขาก็จะพัดนำความชื้นมานั่นเองนะครับ ก็เข้าสู่ลานีญาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ อัตราการเกิดอยู่ที่ร้อยละหกสิบพอดีนะ นะครับ อีกอันนึงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กราฟนะ โอเคครับ อันนี้เป็นกราฟของ ซี เอฟ เอส เวอร์ชันสอง นะครับ forecast เนาะ ณ นีโน่ สามจุดสี่ นะครับ นีโน่ สามจุดสี่ ที่เป็นจุดที่เขาไว้วัด อ่า ตัวปรากฏการณ์ เอนิโยกับลานีญานะครับ ก็ต้นปีนะครับ เรายังจำได้นะ อุณหภูมิแตะขึ้นไปเกือบ สอง องศานะครับ แล้วก็อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วในช่วงฤดูร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็กลับเข้าสู่เฟสกลางนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกันยายนเนาะ จากนั้นในเดือนตุลาคมนะครับ ก็เป็นเฟสลานีญาต่อไปเนาะ อืม ณ ขณะนี้เดือนตุลาคมก็เป็นลานีญานะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้า องศาเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็จะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณลบหนึ่งองศานะครับ ประมาณเดือนธันวาคมเนาะ พอเข้าสู่ช่วงอันนี้เป็นต้นไปนะครับ กุมภาพันธ์มีนาคมนะครับ เขาก็จะกลับเข้าสู่เฟสกลางนะครับผม และก็จะเป็นเฟสกลางต่อไปจนกระทั่งกลางปีนะครับ จากนั้นเราก็ต้องจับตาดูอีกทีว่า อ่า ปรากฏการณ์ละไอเอนิโยเขาจะกลับมาหรือไม่นะครับ เพราะว่ามันตีขึ้นไปทางบวกนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับว่าเอนิโยจะมาไหมเนาะ <laughs> โอเคครับ ก็จะแรงสุดในช่วงธันวาคม แต่ผลกระทบก็คือจะเป็นทางภาคใต้เนาะครับ เพราะว่ามันแรงขึ้นในช่วงฤดูหนาว ไทยตอนบนก็จะหนาวนะครับ แล้วก็ตอนล่างก็จะเกิดฝนหนักนั่นเองนะครับผม ไป ก็นะครับ อธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ อ่า เอนิโยกับลานีญาเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ก็เนื่องจากว่านะครับ ตัวลานีญาเนี่ย ซึ่งเขาเป็นปรากฏการณ์ที่น้ำทะเลฝั่งแปซิฟิกฝั่งตะวันออกนะครับ หรือติดฝั่งทาง อ่า เม็กซิโก หรือทางอเมริกาตอนใต้นะครับ ซึ่งเขามีอุณหภูมิน้ำทะเลที่ต่ำกว่าปกติเนาะ แล้วก็ลมค้าตอนอ่อนเนี่ยมีกำลังพัดแรงกว่าปกตินะครับ ซึ่งเขาพัดมาจากเส้นศูนย์สูตรนะครับ เข้าสู่เส้นศูนย์สูตรอยู่แถบประเทศฟิลิปปินส์ อินโด ไทย เวียดนาม ลาว กัมพูชาอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพอเขาพัดมีกำลังแรงเนี่ย ความชื้นที่เขาผ่านมาเยอะครับ เขาก็จะหอบความชื้นนั้นเข้าสู่ทางด้านภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่างนะครับ ซึ่งจะทำให้ลักษณะเนี่ยมีฝนตกเยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็นะครับผม มันทำให้ลักษณะอากาศเนี่ยมีฝนตกมากกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ ในช่วงฤดูแล้งนะครับ ของปีนี้เนาะ เพราะว่าลานีญานั้นเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งพอดีนะครับ เขาก็จะหอบความชื้นมาเป็นจำนวนมากนั่นเอง เราก็จะเห็นได้นะครับว่า เออ อุณหภูมิน้ำทะเลฝั่งแปซิฟิกฝั่งตะวันออกเนี่ย เขาเย็นลงกว่าค่าปกติแล้ว แล้วก็อุณหภูมิน้ำทะเลฝั่งแปซิฟิกตะวันตก หรือรวมทะเลจีนใต้เนี่ย เขามีกำลัง อุ่นมากกว่าปกตินะครับ หรือร้อนกว่าปกติเนาะ เมื่อมวลน้ำอุ่นเนี่ยเขามากองฝั่งนี้นะครับ โอกาสที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนแล้ววิ่ง มาทางทะเลจีนใต้เนี่ยก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ กระแสลมค้าตะวันออกเนี่ยที่แรงขึ้นนะครับ ก็จะหอบความชื้น มาทางไกลมากมายนะครับ หอบความชื้นเข้าทางประเทศไทยเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บความชื้นประเทศไทยก็จะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม เนาะเดี๋ยวจะเอาแผนภาพขึ้นให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้าง นี่คือลมค้าตะวันออกนะครับเขาก็จะกำเนิดมาจากอ่าความกดอากาศสูงทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็พัดไปตามเส้นทางเนาะถ้าเป็นลานีญาเขาจะพัดอย่างเงี้ยครับตรงๆแรงๆปกติเขาก็จะพัดอยู่แล้วครับถ้าเฟสปกติพัดเฉยๆพัดเฉยๆแต่ถ้าเป็นเอลนีโญเนี่ยเขาจะพัดอ่อนนะครับหรือไม่ก็พัดกลับด้านเลยครับ พัดไปทางฝั่งอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นคือกำลังอ่อนนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรื่องฝนคาดการณ์และเป็นหลายๆเดือนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่ที่อ่าคาดการณ์ฝนมากกว่าปกตินะครับในช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็อันนี้เป็นของ โนอาห์ นะครับ จี เอฟ เอส นั่นเองที่เราคุ้นตาดีนะครับสีแดงคืออัตราการเกิดพายุหมุนเขตร้อนนะครับ อ่าเป็นขีดขีดร้อยละยี่สิบสีแดง มากกว่าร้อยละสี่สิบแล้วก็สีแดงเลือดหมูนะครับมากกว่าร้อยละหกสิบเนาะ สีเขียวก็คือ ฝนตกมากกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับ สีน้ำตาลก็คือฝนตก น้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกตินะครับผม แล้วก็สีส้มคืออุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับ อุณหภูมิต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับผม ก็นะครับในสัปดาห์ที่สองนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะครับ ก็จะเห็นว่าประเทศไทยนั้นมีโอกาสฝนตกมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึงร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฝั่งอ่าวเบงกอลเนี่ยมีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนมากกว่าร้อยละสี่สิบเลยนะครับ นะ ก็เราจะเห็นสีเขียวปกคลุมประเทศไทยทั้งหมดนะครับซึ่งมันก็หมายความว่าประเทศไทยเรานั้นจะมีฝนตกมากกว่าค่าเฉลี่ยปกตินั่นเองนะครับตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสองเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูอีกอันนึงเลยนะครับผมพอดีมันมีข้อมูลที่ซ้อนกันเนาะในสัปดาห์ที่สามนะครับ ก็สัปดาห์ที่สามของอีกอันนึงนะครับ นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามตุลาคมถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับอันนี้คืออัปเดตข้อมูลมาใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เราจะเห็นว่าอ่าทางด้านซ้ายขวาเนี่ยมีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนมากกว่าร้อยละหกสิบเลยนะครับทาง มหาสมุทรแปซิฟิก ตะวันออกนะครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับมีฝนตกมากกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละหกสิบถึงแปดสิบเลยนะครับ ก็มันจะทำให้ลักษณะอากาศของประเทศเราในช่วงปลายเดือนเนี่ยมีฝนตกชุกนั่นเองนะครับผม ก็เตรียมรับฝนนะครับที่จะกลับมาตกเยอะกว่าปกติในไทยตอนบนนะครับครึ่งเดือนหลัง แล้วก็ถัดมานะครับสัปดาห์ที่สามนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาคมถึงห้าพฤศจิกายนนะครับ ก็ไทยตอนบนก็ยังคงมีฝนมากกว่าค่าปกติอยู่นะครับ เราจะเห็นได้เนาะอัตราการเกิดสีออกเขียวอ่อนเลยนะครับแล้วก็ ใน พวกทะเลไอ้ด้านทางด้าน ประเทศอินโดเนี่ยครับฝนจะตกน้อยกว่าปกตินะครับ เนื่องจากอ่าร่องมรสุมเนี่ยยังไม่ได้พาดผ่านลงไปทางตอนล่างนะครับ ก็จะมีฝนตกมากกว่าปกติ และก็ทั้งโอกาสการเกิดพายุหมุนเขตร้อนนะครับ ในสัปดาห์ที่สาม ของเดือนนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ ห้า นะครับ พฤศจิกายน ก็เราเห็นภาพเป็นไงบ้างครับ อัตราการเกิดฝนตกเนี่ยส่วนมากตั้งแต่สิ้นเดือนครึ่งเดือนหลังจากนี้ไปอ่ะฝนจะตกมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติเลยนะครับผมก็พี่น้องก็เตรียมรับมือนะครับ ใครที่จะตากผลผลิตการเกษตรนะครับ ก็ระวังนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องลมกระโชกแรงด้วยนะครับ ที่เป็นของแถมเนาะ ก็ไม่ได้อยากกันได้กันใช่ไหม <laughs> นะครับผมโดยเฉลี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า แล้วก็วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ ห้า นะครับ ฝนจะตกมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติหมดเลยนะครับ แล้วก็ การเกิดพายุหมุนเขตร้อนก็จะมากด้วยนะครับ ก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าอ่ามันจะมีพายุอะไรที่จะเข้าไทยในช่วงฤดูหนาวหรือไม่นะครับ เหมือนไต้ฝุ่นโมลาเบหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปพยากรณ์ฝนประจำวันเลย โอเคครับ กลับมาคาดการณ์ฝนประจำวันนะครับ ผมวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ ก็อ่าที่เราเห็นในภาพนะครับ เป็น ลมมรสุมชั้นฐานเมฆนะครับ แปดร้อยห้าสิบ เฮกโตปาสคาลนะครับ ก็เอ่อจะบอกว่าเป็นกระแสลม ตะวันออกนะครับพัดปกคลุมประเทศไทยเนาะบางส่วน แล้วก็ภาคใต้นะครับ เป็นลม ตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ จากการเหนี่ยวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำในอ่าวเบงกอลนะครับผม แล้วก็พอเข้าวันพรุ่งนี้นะครับอ่าลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะเริ่มพัดกำลังปานกลางนะครับ ปกคลุมภาคใต้นะ ซึ่งทำให้ภาคใต้นั้นอ่ามีความชื้น จากอ่าวเบงกอลอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็คือความชื้นจาก ฝั่งซ้ายนะครับผม หลังจากนั้นในช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันก็จะเป็นทางด้านรับลมมรสุมอีกครั้งนะครับ แล้วก็ทางตอนบนก็จะกลายเป็นลมตะวันออกเช่นเดิมนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันเป็นการพัดเข้ามาของ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนาะทำให้ประเทศไทยตอนบนในวันพรุ่งนี้นะครับ ฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่าตัวลมมรสุมฝนเนี่ยเขากลับมาพัดนะครับ มีกำลังปานกลางเนาะ แล้วก็ม้วนกลับมาในทางอ่า ทะเลจีนใต้นะครับ ม้วนกลับมาแล้วก็พัดเข้าสู่ประเทศไทยนะครับผม ก็วันนี้กระแสลมก็จะเปลี่ยนแปลง ไปประมาณปานกลางเลยนะครับผม แล้วก็มีการพัดไซโคลนิกอยู่บริเวณรอบรอบอ่าวไทยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้พื้นที่รอบอ่าวไทยเนี่ยมีฝนหนักได้เช่นกันนะครับ อันนี้คือตัวลมมรสุมฐานเมฆเนาะ ก็เดี๋ยวทิศทางจะไม่ชัวร์ๆนะครับ ทิศทางจะประมาณนี้เนาะ นะครับ อาทิศทางมรสุมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากอารมณ์ฤดูฝนเนี่ยเขากลับมาพัดนะครับ ตามสัญญาเนาะ แล้วก็หอบความชื้นเนี่ยผ่านทะเลจีนใต้นะครับ แล้วก็ม้วนกลับเข้ามาสู่ทางภาคอีสานของไทยเนาะ และภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับ แล้วก็มีการพัดเป็นไซโคลนิกพร้อมร่องมรสุมนะครับ เล็กน้อยเนาะ ซึ่งทำให้พื้นที่บริเวณร่องมรสุมเนี่ยมีฝนหนักนะครับ ทางด้านภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างนะครับ ส่วนภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือเนี่ยก็รออีกสักนิดนะครับ เพราะว่ายังมีความกดอากาศสูงแย่เข้ามาอยู่เนาะ <coughs> มันทำให้ความชื้นโดนกดสลายไปบางส่วนนะครับ ก็ตามนี้เนาะ มีร่องมรสุมนะครับ แล้วก็มีลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดกลับมาพัดแล้วนะครับ ใครที่รอมรสุมฝนมานานเนาะ <laughs> ฝนก็จะกลับมาตกในช่วงเย็นค่ำดึกนะครับ แล้วก็ช่วงเช้ายังพอมีได้นะครับ เนื่องจากอ่ามันมีร่องมรสุมเนาะ โอเคครับ ตัดมาที่กระแสลมบนนะครับ ยอดเมฆ ห้าร้อย เฮกโตปาสคาลนะครับ ก็วันนี้มีการพัดอ่าค่อนข้างแปรปรวนนะครับ ก็จะดูได้จากโมเดลเนาะ เนี่ยครับ พัดเป็นไซโคลนิกปกคลุมบริเวณปลายแหลมญวนนะครับ แล้วก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ พัดปกคลุมอ่าภาคเหนือตอนบนของไทยนะครับ แล้วก็มีกระแสลมฝ่ายตะวันออกนะครับ พัดปกคลุมเอ่อภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้นะครับผม ซึ่งพอลมทั้งสองมันมาจ้าเอเกินเนี่ย บางที่ที่เกิดการพัดสอบนะครับ มันทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงนั่นเองนะครับ ก็เราจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ มีไซโคลนิกปกคลุมนะครับ บริเวณอ่าปลายแหลมญวนเนาะโอเค ก็จะใช้แผนนี้นะครับ เพราะว่ามันดูดูลมง่ายสุดแล้วโอเคนะครับผม ใช้ลูกศรสีแดงนะครับ แทนด้วยกระแสลมบนนะครับ ก็นะครับการพัดของกระแสลมบนจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขออภัยที่ใส่ลูกศรสีแดงเยอะไปนิดนึงนะครับ อาจจะดูลายตาเนาะก็นะครับทิศทางนี้เป็นทิศทางของกระแสลมบนนั่นเองนะครับ ก็ในไทยตอนบนนะครับ ถูกกดจมด้วยลมลิดนะครับ ก็จะทำให้ภาคเหนือนั้นฝนน้อยนะครับในระยะนี้ ส่วนภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยภาคใต้เนี่ยจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าอ่าเนื่องจากมันเป็นความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกนั่นเอง ที่เขาพัดมาจากที่บอกนะครับ มันมาจากเส้นศูนย์สูตรเนาะหอบความชื้นจากทะเลแปซิฟิกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เข้าสู่พื้นที่ที่เป็นแผ่นดินก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลฝนคร่าวๆก็ได้ครับ อ่านะครับ อันนี้คือตอนค่ำของวันนี้นะครับ ก็พื้นที่โดยทั่วไปฝนลดลงนะครับ แล้วก็ช่วง ยี่สิบนาฬิกานะครับ ฝนกลับมาตกบางพื้นที่ของภาคอีสานนะครับ ภาคกลางเนาะ แล้วก็อ่าวไทยนะครับ แล้วก็ช่วงตีสองนะครับ มีฝนตกอยู่บริเวณภาคอีสานนะครับ แล้วก็ภาคกลางตอนล่าง ภาคเหนือตอนล่างนะครับ และก็รวมไปถึงทะเลอ่าวไทยนั่นเอง แล้วก็ช่วงตีสี่นะครับ ฝนตกทางภาคเหนือด้วยนะครับ เนื่องจากอ่ามันอยู่ในช่วงแนวปะทะอากาศเนาะแนวเส้นพันสิบสองพอดีนะ แล้วก็รวมพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีฝน แล้วก็ช่วงเช้านะครับ ฝนปกคลุมภาคเหนือนะครับ สิบโมงก็ภาคตะวันออกนะครับ เที่ยงนะครับ ฝนก็เริ่มเกิดขึ้นโดยทั่วไปนะครับ บ่ายสามนะครับ ฝนตกอยู่บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็พื้นที่รอยต่อเหนืออีสานกับกลางนะครับ ภาคตะวันออกด้วย แล้วก็พื้นที่ภาคใต้นะครับ เนื่องจากอ่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั่นเอง ขณะช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับ มีฝนโดยทั่วไปนะครับ บางพื้นที่ แล้ววันที่ แล้วก็ช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ปกคลุมภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับ ภาคใต้ตอนบน แล้วก็ช่วงเที่ยงคืนนะครับ ฝนตกอยู่บริเวณภาคกลางตอนล่างนะครับ ภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนนะครับ รอบรอบอ่าวไทยนั่นเอง ก็มีประมาณนี้ครับ คืออ่าฝนเนี่ยจะเคลื่อนที่ตามลมบนเนาะ ลมบนก็เป็นลมตะวันออกนะครับ เขาก็จะเคลื่อนที่จากขวาไปซ้ายนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ โอเคครับผม ก็คาดหมายฝนสะสมนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับ และ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ขออภัยที่พูดผิดนะครับนิดนึง ก่อนนะครับผม ภาคเหนือนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ตกได้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ตาก สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์นะครับผม ก็ตกได้นะครับ ตามพื้นที่ที่บอกเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงแนวปะทะอากาศพอดีนะครับ ถึงจะมีกระแสลมฤทธิ์เข้ามากดจมบ้างนะครับ แต่มันก็เป็นไม่เป็นอุปสรรคเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันเป็นเมฆต่ำเนาะ โอเคนะครับ ภาคอีสานนะครับ อ่า มีฝนฟ้าคะนองอยู่เพียงแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะ ส่วนมากจะเป็นทางอีสานตอนล่างนะครับ อย่างจังหวัดโคราชนะครับ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนะครับ ที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดเลยนะครับ มันการตกมันจะไปอยู่ทางขอบเขตตรงนั้นนะ <coughs> นะครับผม ภาคกลางนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ ก็จะมีฝนหนักบางแห่งนะครับ ก็ตกได้ตั้งแต่จังหวัด อ่า ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง อยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สระบุรี ลพบุรี และอยุธยานะครับ รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรอบๆนะครับผม ก็จะมีฝนตกหนักได้เช่นกันนะครับผม ต่อมานะครับ ภาคตะวันออกนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ พื้นที่การตกก็ได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองครับผม ก็ภาคตะวันออกมีฝนได้นะครับ เนื่องจากอยู่ในแนวร่องมรสุมพอดีนะครับผม ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนหนักบางแห่ง ก็จะตกได้ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับผม และก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ แล้วก็มีฝนหนักได้บางแห่งก็ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรังนะครับผม ก็มีฝนประมาณนี้นะครับผม ก็รู้สึกว่าในภาคเหนือเนี่ยฝนจะเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็ยังเจอฝนหนักต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลื่นลมในทะเลกันเลยครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ อ่าสุดท้ายนะครับคลื่นลมในทะเลนะครับ วันนี้อ่าทะเลอันดามันนะครับคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ พี่น้องเดินเรือก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ และงดเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับผม เนื่องจากคลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ เนื่องจากอ่าว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพัดปกคลุมทะเลอ่าอันดามันเป็นโดยทั่วไปนะครับ และก็อ่าวไทยนะครับคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าหนึ่งเมตรนั่นเองนะครับ ก็พี่น้องเดินเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะดีนะครับผมสำหรับการคาดหมายสภาพอากาศวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ตุลาคมรวมถึงการประกาศเข้าสู่เอนโซทางลานีญาเป็นทางการนะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ